อ่าตอนนี้นะครับเราจะมาถอดคอมเพรสเซอร์นะครับ ถอดคอมเพรสเซอร์นะครับอย่าลืมปล่อยน้ำยาออกก่อนนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับตอนนี้ในระบบไม่มีน้ำยาแล้วนะครับ นี่ เอาท่อออกนะครับแล้วก็ท่อฝั่งดูดนะครับท่อฝั่งดูดมันจะผ่านมัด ตัวนี้นะครับ ไม่มีแรงว่ะ งานแบบนี้ช่างแก่นถนัดนะครับใครอยากให้เชื่อม อ่าเรียบร้อยนะครับอ่ะ ปล่อยให้เย็นเองนะครับปล่อยให้เย็นเองอ่านั่นละนั่นละนั่นละตามด้วยท่อบนนะครับ สนใจอยากให้ถอดแอร์ติดต่อช่างแก่นด่านทศนะครับ ถอดอย่างเดียวนะครับเรื่องประกอบ <laughs> เรื่องประกอบนี่ เราค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ค่าจ้างก็สามขวดขึ้นไปครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราก็ จะถอดคอมเพรสเซอร์นะครับเราซื้อคอมเพรสเซอร์
เดี๋ยวว่าจะ เดี๋ยวว่าจะถามขวดแต่ขวดหนึ่งผมก็ไป
<laughs> คอมเพรสเซอร์ ตัวนี้เกิดอาการกินกระแสครับเราไม่ชอบบ้านเราชอบประหยัดไฟครับคอมเพรสเซอร์กินกระแสถอดออกซะเลยครับ คอนเซ็ปต์ช่างแก่นนะครับ โอเค
ขวดหนึ่งแล้วก็ไป
ขึ้นขวดเข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยถอด ค่อยถอด
เดี๋ยวไปต่อเลย
ไปทำงานอย่างอื่นก่อน ช่างช่างแก่นทำงานหลายอย่างครับ อ๋อยังไม่ทะลุนี่
โอ้ไม่ไม่อยากให้ ขี่ ขี่ถอยเข้าไป
อืม ช้อนน้ำมันคอมออก เราจะซื้อน้ำมันคอมใหม่มาใส่
เป้าหมายก็จะจะเล่นเล่นมิกนั่นแหละ
เออใช่ เราเราเราผ่านเลเวลหนึ่งไง run ผ่าน ยู เอส บี ไม่ต้องผ่านฮาร์ดดิสก์ไม่ต้องเสียบโอ้โห เสียบไฟออกปุ๊บวิ่ง ยู เอส บี ปุ๊บ
มินิบูทที่เรา
น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับสำหรับ อะไรวะ อาร์ ยี่สิบสอง
ใช่หายี่สิบสอง
อาร์ ยี่สิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีครับ ช่างแก่นจะทำการเติมนะครับ ไม่รู้ว่าสั่งเข้ามาขนาดเนี้ย สั่งเข้ามาประมาณเนี้ย ไม่ไม่รู้ว่าถ่ายออกไปเท่าไหร่ดันไปผสมกับไอ้น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ครับเลยไม่รู้ว่าถ่ายออกเท่าไหร่นะครับ ก็ เขาขายให้เท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นแหละเนาะต่อไปจะเป็นวิธีการเติมนะครับเมื่อกี้เราเจาะรูไปแล้วนะครับ เจาะรูแล้วก็เติมเข้ารูนี้นะครับ เราไม่อยาก จะไปเติมเข้ารูบนนะครับเสียเวลาครับ เจาะออกรูไหนเข้ารูนั้นนะครับ ใช้ไซลิงดูดนะครับ นี่ ขายเท่าไหร่ถ้าถ้าเกิดเขาขายลิตรหนึ่งสงสัยเติมลิตรหนึ่งอะ <laughs> ขาย ขายไอ้ห้าสิบลิตรกูก็เติมห้าสิบลิตร อ่าดูนะครับ นี่ประมาณขวดลิโพจริงๆน่ะประมาณขวดลิโพนะครับ ต้องไปซื้อลิโพมากินก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เติมไปครับเมื่อกี้เราถ่ายออกตรงนี้เนาะ
ง่ายมากเลย
ก็เติมตรงนี้ครับง่ายๆครับ อ่าเดี๋ยวช่างแก่นจะทำไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อตรงที่ เอ่อเชื่อมปิดนะครับโอเคครับ อ้าว อ่าช่างแก่นจะทำการอุดรูนะครับอุดรูนะครับ เพื่อป้องกันอะไรนะเพื่อป้องกันอะไรนะ กันฝุ่น กันฝุ่นจากการเชื่อมนะครับเข้าไปในในรูนะครับเราก็ใช้นี่ครับสกรูหรือว่าน็อตนะครับปิดรูไว้ก่อนแล้วก็ใช้วิธีการเชื่อมเนาะช่างแก่นจะช่าง ช่างแก่นจะเชื่อมให้ดูนะครับพี่น้องครับ <laughs> อ่า แสงจะแสงจะวูบวาบวูบวาบเนาะรอเชื่อมเสร็จค่อยว่ากันครับ อ่าเชื่อมเสร็จแล้วเนาะนี่ ผลงานนะครับ ถ้าอยากขายต่อไม่ยากครับเพิ่มอีกสามสิบบาทครับสเปรย์สีดำพ่นปุ๊บขายคอมมือสองได้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปประกอบกันนะครับ